สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Jom PCC นะครับ วันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นเจ้า Altis หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะครับ อ่า รถนะครับสภาพเดิมนะครับ รถสวยนะครับ พร้อมใช้งาน อ่า ใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่ราชพฤกษ์ทีคาเซ็นเตอร์นะครับ อ่าแต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะภายนอกของเจ้า Altis คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากตัวไฟนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ Bi-Beam แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมกับยางมิชลินนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้วยความสะดวกสบายนะครับ ของเจ้า Altis หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้นะครับ เรานะครับมีกุญแจรีโมท Immobilizer นะครับ แต่เราไม่ต้องกดนะ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ มีระบบ Smart Keyless Entry นะครับ สามารถเอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็สามารถปลดล็อกได้เลย แบบนี้เลยนะครับ อ่า ลักษณะภายในนะครับของเจ้า หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ อ่า จะไม่เหมือน Altis คันทั่วๆไปเนาะ อ่า ทรงแบบนี้เลยนะครับ ห้องผู้โดยสารกว้างนะครับ นั่งสบายนะ อ่า โอเคนะครับ ถัดมานะครับ ความสะดวกสบายอย่างที่สองของเจ้า S Sport คันนี้นะครับ มีระบบ Push Start ให้นะครับ เพียงแค่เหยียบเบรกนะครับ แล้วกดปุ่มนะครับ ก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้ว แบบนี้เลยนะครับ อ่ ซึ่งเจ้า S Sport คันนี้นะครับโอ้โหขอเบาเสียงแป๊บหนึ่ง อ่า S Sport คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่เพียง แปดหมื่นแปดพัน นะครับ อ่า สภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในรถของเขากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราเริ่มจากตัว แอร์ นะครับ ระบบปรับอากาศของเขานะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ แบบนี้เลย อ่า ปรับได้ตามใจชอบนะครับ จะใช้ออโต้แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ อ่า ซึ่งรองรับ เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ดี วี ดี รองรับหมดนะครับ บลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้ อ่า ที่สำคัญยังมีระบบนำทางนะครับ อย่าง Navigation System นะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเรามีเน็ตนะครับ ก็สามารถเดินทางไปไหนนะครับ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า โอเคเนาะ โอเค อ่า เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในระบบของตรงพวงมาลัยเนาะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชัน นะครับ สามารถเพิ่มเสียงนะครับ หรือว่าลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยเลย อ่า ฟังเสียงเพลงกันสักหน่อย ลำโพง อ่า เสียงดีนะครับ อ่า หรือว่าเรานะครับ สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้จากตรงพวงมาลัยเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวนี้เบอร์ห้าไม่พอนะ
อ่า
ต้องระดับ
แบบนี้เลย โอเคนะ ถัดมานะครับ เจ้า S Sport คันนี้นะครับ ยังมีระบบควบคุมความเร็วนะครับ ระบบเปลี่ยนเกียร์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเบาเสียงแป๊บนึง ระบบเปลี่ยนเกียร์นะครับ อย่าง Paddle Shift นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตรงพวงมาลัยเลยแบบนี้เลย โอเค ยังมีระบบกันลื่นไถลนะครับ อ่า ตรงนี้ให้ โอเค ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ อ่า เกียร์ speed เนาะ โอเค มาพร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ อ่า มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย อ่า แบบนี้เลย ทำให้เราจอดง่ายขึ้นนะครับ มือใหม่สามารถจอดได้ง่ายขึ้น มากกว่าเดิมเยอะนะครับ ที่สำคัญนะครับ Altis คันนี้นะครับ จะมีระบบสปอร์ตนะครับ กดปุ่มเดียวนะครับ เด้งขึ้นตรงหน้าจอเลยอ่ะ อ่า แบบนี้เลย ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับ ห้องเครื่องหรือว่าห้องเชื้อเพลิงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค ผมขอเปิดแป๊บหนึ่ง ใครนะครับที่กำลังมองหา Altis อยู่นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในห้องเก็บสัมภาระกันนะครับ ว่าจะกว้างขนาดไหนนะ อืม กว้างมากนะครับ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับ อ่า แล้วคันนี้นะครับยังมี ยางอะไหล่นะครับ มาพร้อมกับถุงเครื่องมือเนาะแบบนี้เลย โอเค ในส่วนของห้องเชื้อเพลิงนะครับ Altis คันนี้นะครับ รองรับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ รองรับเชื้อเพลิงสูงสุดได้ถึง อี แปดห้า เนาะ อ่า ทีนี้เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดห้องเครื่องแป๊บนึงเนาะ อ่า อันนี้คือห้องเครื่องของเจ้า Altis หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับ คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เนาะ อ่า ซึ่งรถคันนี้นะครับ เรานะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการจมน้ำเนาะ ดูได้นะครับ รูนะครับ กลมทุกรูเนาะ สติกเกอร์นะครับ มีครบนะครับ ตามออกมีให้นะครับ อ่า มีหมดเลยเนาะ สภาพเดิมนะครับ อ่า รูกลมหมดนะครับ รถสภาพดีนะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้ โอเค เรามาดูนะครับ การขับขี่นะครับ ของเจ้า Altis หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้กันนะครับ โอเคนะครับ อัตราเร่งของเจ้าคันนี้นะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ แรงนะครับ อ่า เป็นตัวสปอร์ตเนาะ สามารถแซงคันอื่นได้สบายๆเลยนะครับ อ่า ถ้าเกิดเราอยากแซงเนาะ หรือว่าจะขับแบบประหยัดน้ำมันก็ขับได้นะครับ อ่า ช่วงล่างดีนะครับ เบรกดีนะครับ หนึบเลยนะครับ คันนี้
ในห้องของผู้โดยสารนะครับ